สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับนัทนะคะ การตลาดจาก ฟอร์ด เอ็ม เอส เค เดินทางง่ายๆ ใกล้ถึงท่านเพียง ห้า นาทีนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะนัทจะมาทำคลิป Reaction นะคะของ Ford Ranger Generation ใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะทุกคน แต่ก่อนจะเข้าไปในคลิปนะคะ นัทขอนะคะ ประชาสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ฟอร์ด สุราษฎร์ เอ็ม เอส เค นะคะ เดินทางง่ายๆใกล้เซ็นทรัลเพียง ห้า นาทีนะคะสำหรับใครที่สนใจรถ ฟอร์ด นะคะ อย่าลืม ฟอร์ด เอ็ม เอส เค เนาะ หรืออยากจะซื้อ ฟอร์ด เนาะก็โทรมาที่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด ค่ะ เรามีทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ฝากด้วยละกันนะคะทุกคน เรามีคลิปรีวิวรถนะคะ แล้วก็คลิปแบบ ที่นัทกำลังจะถ่ายนะเนาะ ให้เข้าไปดูกันนะคะ เอาละค่ะ พูดเกริ่นมาขนาดนี้แล้วนะคะ เรามาดูวิดีโอ Ford Generation ใหม่กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครดูหรือยังนะคะ นัทก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆเหมือนกันเนาะ แต่ยังไม่ได้เห็นตัวรถแบบเต็มๆนะคะ โอเค มามาดูพร้อมกัน สี่ สาม สอง หนึ่ง action ทุกคน วิดีโอเนี้ยอาจจะแบบดูแบบแปลกๆตาเนาะ เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาถ่ายแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เราสามารถดูได้ ตัวรอบคันเลยนะคะสำหรับในวิดีโอ
What does it mean to be free?
ไปดู คลิปได้ใน YouTube
What does it mean to be free?
เนาะ
To live without restrictions.
แล้วเอาเมาส์อะคลิกคลิกคลิก
Without restriction.
To go
หมุนรอบเลยทุก คน
wherever you want. To choose your own destiny.
Wherever you want. Choose your own destiny.
However you define it,
However you define it.
อืม
the first step
ถนนแบบนี้สร้างมาเพื่อเส้น
is to spread your wings
ทางออฟโรดชัวร์ปับชัวร์ปับ
Spread your wings
and fly.
and fly.
อืม ออกมาแล้วค่ะทุกคน สีแบบนี้สีส้มแบบนี้เหมือนตัว Wildtrak เลย แต่รูปทรงมันจะดูแบบเป็นสี่เหลี่ยมมากกว่าเนาะ ปกติฟอร์ดเราจะเป็นแบบ ป้อมๆกลมๆใช่ไหม แต่ตัวนี้ดูเหลี่ยมๆเนาะ อืม จอดแล้วค่ะ จอดแล้ว เห็นเต็มตาแล้วนะคะ อ่า เขาบอกว่ามีกระเป็นตัวกระจังหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ไฟ ไฟหน้าเป็นรูปตัว C อ่ะ สังเกตเห็นเนาะ โอเค แล้วก็จะมีตัวล้อนะคะ อ่า นัดไปอ่านมานะคะ ล้อเนี่ยเขาจะมีให้เลือก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบ นิ้วเนาะขนาดนะคะ แล้วก็เหมือนจะเพิ่มความกว้างนะคะ ประมาณ ห้าสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ความยาว ห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็จะขยับมาด้านหน้าอีก ห้าสิบ มิลลิเมตร เพื่อขับขี่แบบเส้นทางออฟโรดเนี่ยให้ได้ง่ายขึ้นนะคะ พูดแล้วก็อยากจะให้เข้าไทยเร็วๆเนาะ แล้วก็มาลองทดลองขับอะไรอย่างงี้กันเนาะ อืม อ่า ทุกคน อันนี้นะคะ New Rear Box Step นะคะ อันนี้ก็คือจุดขายอีกอันนึงของรุ่น Ford Generation ใหม่เนาะ ก็คือจะเป็นตัว ตัวบันไดขึ้นจากด้านข้างนะคะ ให้ขึ้นกระบะหลังได้ง่ายขึ้น อืม อันนี้ก็คือเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งเลยของเขา ห้องโดยสารก็ดูกว้างเลยนะ อืม อ่า ทุกคนเห็นอะไรปะ หน้าจอตรงกลางคอนโซลดูแปลกตาจากเดิมนะคะ ก็คือมันดูใหญ่อะทุกคน จากที่ในคลิปมันบอกว่ากว้างประมาณ สิบจุดหนึ่ง แล้วก็มี สิบสอง นิ้วนะคะ เหมือนเราได้ iPad มาอีกเครื่องหนึ่งเลยนะคะ เออ ไม่รู้ว่าของที่เข้ามาในไทยมันจะใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า แต่หวังว่ามันจะใหญ่แบบนี้ เพราะชอบหน้าจอใหญ่ๆค่ะนะคะ หมายถึงนะนะคะ ชอบหน้าจอใหญ่ๆเนาะ เหมือนได้ iPad เลยค่ะ เป็นแบบสัมผัสด้วยเนาะ ดูอัตโนมัติขึ้นอะดูดีขึ้น มีไฟท้าย แอล อี ดี อืม อ่า แล้วก็เขาบอกว่าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า นอกจากพวงมาลัยไฟฟ้าของ ฟอร์ด แล้วเรายังได้เบรกมือไฟฟ้าอีกด้วยนะคะทุกคน ยุคนี้นะคะ เป็นยุครถไฟฟ้านะคะ ฟอร์ด ต้องเข้าแล้วล่ะค่ะทุกคน ใช่ไหม ห้องโดยสารก็กว้างเนาะ เหมือนเป็นรถแบบไว้ขับออฟโรด แต่ข้างในก็ดูสะดวกสบายเหมือนรถครอบครัว จากที่เห็นนะ อ่า แล้วก็มีกล้องหน้า สามร้อยหกสิบ องศา อืม คิดว่ากระบะก็คงจะเบาเหมือนเดิมเนาะ เพราะไวแพ็คปกติกระบะมันก็เบาอยู่แล้วอะ แต่ฝาท้ายอะทุกคน โอเค power to the box อันนี้ไปอ่านมาเหมือนกัน มันจะมีช่องปลั๊กนะคะ เสียบไฟด้านกระบะท้ายเนาะ ปกติมันไม่มีใช่ไหม มีปลั๊กไฟ ที่เคยอ่านมาเหมือนจะประมาณ สี่ร้อย วัตต์นะคะ สำหรับ ลูกค้าที่ทำงานช่างเนาะแล้วก็อยากจะแบบ ต่อไฟไว้เลื่อยไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือสำหรับใครที่แบบ ไปปิกนิกอยากปิ้งหมูกระทะหลังกระบะรถนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องเอาเตาถ่านไปแล้วค่ะ เราเอาเตาไฟฟ้า ไปเสียบได้เลย แล้วก็ปิ้งหมูกระทะกินกันหลังรถเลยค่ะ พาไปปิกนิกอะไร อันนี้เสนอไอเดียนะคะ อืมเห็นไหมเห็นไหมเขาเอาไว้เสียบเครื่องมือช่างอะในคลิปอะ อ่า แล้วก็กระบะท้ายที่ได้ยินมามันกว้างขึ้นอีก ห้าสิบมิลลิลิตรเหมือนทุกๆอย่างมันเพิ่มขึ้น ห้าสิบ ห้าสิบ มิลลิเมตรมิลลิเมตรไม่ใช่มิลลิลิตรนะทุกคน เออ ใส่สัมภาระได้หลายรูปแบบนะคะ ก็คือมันกว้างขึ้นอะทุกคน ถูกใจชาวสวนแน่ๆ อืม มีอะไร ให้ แปลกตาอีกเปล่า อืม อ่าทุกคนเขาบอกว่า มีตัวเอ่อหน้าจอดิจิทัล ดิจิทัลดิจิทัลเนาะโอเคดิจิทัลก็คือตรงข้างหน้าเป็นพวงมาลัยใช่ไหมแล้วก็เป็นหน้าจอตรงข้างหน้าพวงมาลัยอ่ะอันเนี้ยมันจะเป็นระบบสัมผัสซึ่งปกติอ่ะมันไม่ใช่ระบบสัมผัสใช่ไหมแต่รุ่นนี้เป็นระบบสัมผัสทุกคน ไฮเทคไปอีกนะคะเออ อืมช่วงล่างก็ก็ดูก็ดีเนาะ โอเค อ่ะ เขาบอกว่าเป็นเครื่องยนต์อะไรนะเบนเบนซินมากกว่า วี หก นะคะอันที่นัดได้ข่าวมาก็คือเอ่อประมาณเป็นอะไรนะ สองจุดศูนย์ เทอร์โบแปรผันแล้วก็เทอร์โบคู่ สิบ speed แล้วก็ หก speed นะคะส่วนเครื่องเอ่อเบนซินเบนซินมากกว่า วี หก นะคะเออนั่นก็นั่นก็ไม่ไม่ใช่สายสายรถอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเนี่ยอ่านมา สวยมากเลยค่ะ อยากได้ความแปลกใหม่จากฟอร์ดต้องซื้อรุ่นนี้เลยนะแล้วมันดูอัตโนมัติมากๆอ่ะ อืม เหมาะมากกับการพาครอบครัวไปไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไปเที่ยวไปปิกนิก พาเพื่อนไปสมบุกสมบันกันบนป่าบนเขานะ อืม สวยงามจบอย่างสวยงามค่ะ ฝาก คิว อาร์ Code Ford ไปด้วยนะคะสำหรับใครที่เห็นในวิดีโออย่าลืมสแกนนะคะ เข้าไปนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิป Reaction Ford Ranger Generation ใหม่นะคะ ถูกใจทุกคนกันหรือเปล่า อย่างที่นัดสรุปได้ก็คือสีส้มเหมือน Wildtrak แต่เท่าที่เห็นเหมือนมีหลายสีนะคะ แล้วก็มีบันไดเหยียบข้าง ปลั๊กไฟ แล้วก็หน้าจอที่มากขึ้น ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟด้านหลังเนาะ ตรงกระบะ แล้วก็ความกว้างของล้อ ความยาวของล้อ แล้วก็ล้อขยับไปด้านหน้ามากขึ้นนะคะ ประมาณ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็กระบะหลังกว้างขึ้น ห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ เอ่อ ก็คือเขาตอบโจทย์ลูกค้าเอาเสียงเสียงจากลูกค้าค่ะไปพัฒนาเป็น Ford Ranger Ford Ranger Generation ใหม่เนาะ อย่างที่เห็นรูปทรงก็สวยแปลกตาดูสมแบบดูแข็งแกร่งอ่ะ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ส่วนสเปคที่จะรู้สเปคเพิ่มเติมอีกเนี่ย ที่จะที่จะเข้ามาในไทยเนาะ ก็จะเป็นช่วงประมาณหลังเมษาปีหน้านะคะ ช่วงประมาณเมษาปีหน้า ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ตัว Ford Generation ใหม่นะ มันจะไม่ใช่แค่ตัว Wildtrak เนาะ จะเป็นรุ่นอื่นๆด้วย ยังไงสามารถติดตามได้ที่เพจ ฟอร์ดสุราษฎร์ เอ็ม เอส เค นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบตัว Ford Ranger Generation ใหม่ที่ที่ออกมานะคะ ตัวใหม่จะออกมาช่วงเมษาปีหน้าแหละ ข่าวข่าวเพิ่มเติมก็จะมาเรื่อยๆแหละประมาณช่วงมีนาเมษา ฝากด้วยละกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือ ฟอร์ด สุราษฎร์ เอ็ม เอส เค นะคะ เดินทางง่ายๆ ใกล้เซ็นทรัลเพียง ห้า นาทีนะคะ ฝากกดไลค์เพจด้วย เพจเราจะมีข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมสำหรับใครที่อยากจะรู้ข่าวสารเกี่ยวกับตัว Generation ใหม่ก็กดติดตามไว้เลยค่ะ เราจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube เราจะมีคลิปรีวิวนะคะ รถรุ่นต่างๆนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะฝากกดติดตาม YouTube ของเราด้วยค่ะ วันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ